ขอสวัสดีนะครับทุกท่านหายหน้าหายตาไปพักใหญ่ๆ จนหลายคนหลายท่านก็เป็นห่วงเป็นใยถามไถ่กันเข้ามาอยู่ตลอดเวลากลัวว่าผมจะเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นหรือว่ากลัวจะโดนอุ้มไปมั่ง ผมก็ อยากจะบอกให้ทุกคนทุกท่านได้สบายใจกันณตรงนี้ไว้เลยนะครับว่า ถ้าใครคิดจะมาอุ้ม ก็มาอุ้มได้ นะฮะผมไม่ว่าเพราะตอนนี้นะ มีหลายตัว ลูกหมาเพิ่งคลอด สำหรับความห่วงใยความใส่ใจแล้วก็น้ำใจอันงดงามของทุกคนทุกท่านเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงนะฮะที่ถามไถ่กันเข้ามาอยู่ตลอดเวลา ถ้าผมอยู่ใกล้เนี่ยผมก็อยากตอบแทนทุกคนทุกท่านด้วยการก้มลง ย่อลง กราบลงที่ ตักที่เข่าที่ไหล่ จนกระทั่งไปถึงนิ้วหัวแม่เท้า ยกเว้นนิ้วเท้าเป็นเล็บขบ สำหรับ อี พี นี้นี่ผมจะพูดถึงก็คือเรื่องท่านพระอาจารย์มหาสมปองตาลปุตโตนะฮะจากที่ท่านเนี่ยไลฟ์คุยกันสามรูปก็คือท่านพระอาจารย์มหาไพรวัลย์แล้วก็ท่านพระอาจารย์อภิวัตรแล้วจู่ๆท่านก็เกิดมีความ คล้ายๆแบบอาการน้ำตาจะนองหน้าออกมาแล้วก็พูดออกมาด้วยความตัดตั้นตันใจแล้วก็กลายเป็นที่โจษจันจนถึงขั้นขึ้นทวิตเตอร์อันดับหนึ่งว่า save ท่านพระอาจารย์พระมหาสมปอง นะฮะ แล้วก็ หลายคนก็เป็นห่วงเป็นใยว่า ท่านจะสึกไปหรือเปล่า แล้วหลายคนก็เป็นห่วงเป็นใย อยากรู้ว่าองค์กรที่ท่านพูดมาเนี่ยองค์กรไหนที่ กดดันจะให้ท่านสึกไปให้ได้ นะฮะแล้วก็ มีใครหลายคนที่ออกมาพูดเกี่ยวกับถึงท่านยังไงบ้างเดี๋ยว เราไปดูกันผมรวบรวมไว้เชิญนะฮะ จากคำพูดที่ท่านพระอาจารย์แกได้ระบายออกมา ถึงกลุ่มบุคคลแล้วก็องค์กรที่มีความพยายามที่จะสึกท่านให้ได้หลายคนก็พุ่งเป้าไปที่พระผู้ใหญ่หรือว่าองค์กรเถระสมาคมใช่ไหมคุณ เพราะหลายๆคำพูดที่แกบอกว่าผมเนี่ยไม่ใช่คนที่พวกคุณสร้างขึ้นมาเหรอ อยากให้ผมทำอะไรผมก็ทำ แต่เวลาไม่พอใจทำไมถึงพยายามที่จะไล่ผมไปสึก ผมไปขัดแข้งขัดขาใครเหรอ หลายคนก็พุ่งเป้าไปที่พระผู้ใหญ่ ซึ่งท่านพระอาจารย์ท่านก็บอกว่าพระผู้ใหญ่หรือว่าเถระสมาคมเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ทีนี้ทุกคนก็เลยเบนเข็มไปที่ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติซึ่งทางสำนักงานเขาก็ออกมาบอกว่า เขาไม่มีอำนาจสึกท่านพระอาจารย์ได้ โดยคนที่ออกมาพูดก็คือ รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติแกบอกว่า โดยสถานะของท่านพระอาจารย์นั้น ซึ่งเป็นพระลูกวัดสร้อยทองเพราะฉะนั้นผู้ที่จะสึก ท่านได้ก็ต้องเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองโดยตรงก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองนั่นเอง ไม่ใช่ จู่ๆใครก็จะไปสึกท่านได้ไม่ใช่ตาสีตาสาที่ไหนจะไปสึกหลวงพี่ได้แม้แต่ทางสำนักงานพุทธเองก็ไม่มีอำนาจในการที่จะสึกพระสงฆ์และจากหลายๆประเด็นในช่วงที่ผ่านมาที่เกี่ยวกับตัวท่านพระอาจารย์เองหากตัวท่านพระอาจารย์เนี่ยปฏิบัติตามคำตักเตือนคำแนะนำของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าจะโดนสึก เพราะหลายเดือนก่อนเนี่ยพศทั้งสองรูปก็คือท่านพระอาจารย์ไพรวัลย์แล้วก็ท่านพระอาจารย์สมปองท่านก็ได้เข้าไปกราบ นมัสการหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสใช่ไหมคุณ อยู่ช่วงหนึ่ง นะ ซึ่งทางทางสำนักงานพุทธเขาก็บอกว่า คือถ้าปฏิบัติตามคำแนะนำของท่านเจ้าอาวาสแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าจะโดนสึก ส่วน เรื่องที่ ท่านพระอาจารย์บอกว่ามีองค์กรหรือว่ากลุ่มบุคคลมีความพยายามที่จะสึกท่านให้ได้เรื่องนี้เนี่ยทางสำนักงานพุทธไม่มีข้อมูล ผู้ที่รู้ดีที่สุดก็คือตัวท่านพระอาจารย์มหาสมปองเอง ก็คือตัวท่านพระอาจารย์เองนั่นแหละรู้ดีที่สุดว่าองค์กรไหนกลุ่มบุคคลไหนหรือว่าใคร ที่มีความพยายามที่จะสึกท่านให้ได้ แต่ประเด็นมันก็คือว่า ตัวท่านพระอาจารย์เองเนี่ย ยืนกระต่ายขาเดียวเป็นปางห้ามญาติอืมไม่ แม้แต่ท่านพระอาจารย์ไพวันเองท่านก็บอกว่าหลวงพี่ หลวงพี่บอกมาตรงๆเลยใช่ไหมว่ากลุ่มบุคคลหรือว่าองค์กรใดเนี่ยมีความพยายามที่จะสึกหลวงพี่เนี่ยหลวงพี่พูดมาตรงๆเลยทุกคนจะได้รู้ นะไม่ใช่แม้แต่ไม่ใช่เฉพาะแม้แต่หลวงพี่ไพวัน พวกคุณก็อยากจะรู้ใช่ไหม เพราะว่าตัวท่านเองเนี่ยมีญาติโยมที่ให้ความสนใจแล้วก็ห่วงใยเยอะมาก ถ้าไม่เยอะจริงๆเนี่ยคงไม่ขึ้นคงไม่ขึ้น เอาไปเอามากูจะไม่ขึ้นแล้ว คงจะไม่ขึ้น ทวิตเตอร์ อันดับหนึ่งใช่ไหมคุณเพราะฉะนั้นถ้ามันขึ้น ทวิตเตอร์ อันดับหนึ่งก็แสดงว่ามันมีคนห่วงใยมากมาย แล้วหลายคน เขาก็อยากจะเห็นไอ้น้ำหน้ากลุ่มบุคคลนี้ กลุ่มองค์กรนี้ อยากเห็นหน้ามันน้ำหน้ามันเหลือเกินว่าน้ำหน้ามันเป็นแบบไหนองค์กรมันเป็นแบบไหนไอ้ตัวไหนที่มันมีความพยายามที่จะสึกหลวงพี่ให้ได้ ใช่ไหมคุณ หลายคนอยากรู้อยากเห็นแต่หลวงพี่สมปองท่านก็ ไม่ <laughs> ยกมือเป็นปางห้ามญาติไม่อยากจะพูดถึงนะฮะ ลุงสุวิทย์อดีตผู้อิสระเนี่ยแกรอ โอกาสอยู่แล้วใช่ไหมคุณ พอได้จังหวะเท่านั้นแหละแกรีบออกมาโพสต์ถากถางถมถุยเย้ยหยันด้วยความสะใจบอกว่ามหาสู้สู้มหาสู้ตายมหาไว้หลายสู้ตายสู้สู้ ถมถุยถากถางเย้ยหยันด้วยความรู้สึกสะใจบอกมหาต้องไว้ลายมหาสู้ตายสู้สู้ หลวงพี่แกยังหนุ่มยังแน่นแกสู้ยังไงแกก็ไม่ตายส่วนลุงอ่ะพ้องตาย ถักถางเย้ยหยันต่อนะ หัวเราะสิมหาหัวเราะอย่าร้องไห้ เมื่อคิดจะยึดถืออารมณ์เอาการตลกคะนองเป็นสรณะเป็นที่พึ่งในเวลานี้ที่มหามีทุกข์มีความหมดอาลัยตายอยากมีความสิ้นหวังอึดอัดคันเคืองน้อยเนื้อ ขออภัย น้อยเนื้อต่ำใจอึดอัดตันใจจนระเบิดออกมาเป็นน้ำมูกน้ำตาไหล มหาก็ลองใช้เสียงหัวเราะอารมณ์ขันตลกขนองที่มหาเสพติดมาทั้งชีวิตเอามาแก้ปัญหาแก้ทุกข์ดูสิมหา เย้ยหยันถากถางด้วยความสะใจแล้วก็บอกต่อไปอีกว่าหรือไม่ก็เอาความรู้ปริญญาที่มหาสู้อุตสาห์ทุ่มเททั้งชีวิตร่ำเรียนมาจาก โรงเรียนบ้านป่าว่านจังหวัดชัยภูมิปริญญาปริญญาธรรมเจ็ดประโยคปริญญาตรีพุทธศาสตร์บัณฑิตเอกปรัชญาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยปริญญาโทสังคมสงเคราะห์ ศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปริญญาโทพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตกิติมาศักดิ์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มึงจะพิมพ์มากมายทำไม มึงไม่เห็นใจกูคนอ่านเลย ความรู้มากมายขนาดนี้อ๋อ ที่แกอารัมภบทมาตั้งเยอะก็คือแกบอกว่าความรู้มากมายขนาดนี้มีความสามารถสร้างอารมณ์ขันให้ผู้อื่นเสพจนหัวเราะได้มากขนาดนี้ทำไมมหาไม่ใช้ความรู้และอารมณ์ขันที่มหามีมาแก้ทุกข์ของมหาล่ะมาร้องไห้ฟูมฟายขี้มูกขี้ตาไหลให้อายชาวบ้านเขาทำไมถักถาง มหาสู้สู้มหาสู้สู้มหาอย่าร้องไห้นะมหาเย้ยหยัน มันน่าอายขายขี้หน้าเสียยี่ห้อมหาปริญญาและความรู้ระดับปริญญาโทหมดนะมหา ถมถุย นี่แหละนะโทษที่เกิดจากการไม่ศึกษาพระธรรมให้ถ่องแท้หนำซ้ำยังไม่ฝึกหัดปฏิบัติธรรมอีกต่างหากวันวัน วันวัน เอา หลายวันละ วันวันเอาแต่เสพติดอารมณ์แล้วก็ยัดเยียดอารมณ์ให้แก่ผู้อื่นเขาเสพพอตนมีปัญหาก็ใช้อารมณ์เข้าแก้ สังคมถึงได้เห็นภาพมหารามาขอคะแนนสงสารอยู่นี่ไงพุทธอิสระ ถักถางเย้ยหยัน หาว่าหลวงพี่เนี่ยอย่างงู้นอย่างนี้ โดยลืมไปว่า ลุงแกเนี่ยก็ ไม่ธรรมดา ปลอมพระปรมาภิไธย เจ๊เอ๋ปวีณานี่แกก็มาด้วยนะคุณ แกไม่พลาดงานนี้แต่ว่าแกโพสต์สั้นๆง่ายๆเพราะว่าแกรีบไปงานศพ <laughs> เดี๋ยวเจ้าภาพรอ แกไปแชร์ข้อความของดอกเตอร์อานนท์มาแล้วก็โพสต์สั้นๆบอกว่าสึกเถอะมึง สั้นๆง่ายๆเพื่อที่จะรีบไปงานศพ ส่วนคนนี้เนี่ยไม่ปล่อยให้โอกาสอันงามแบบนี้เนี่ยหลุดลอยไปอย่างเด็ดขาดนั่นก็คือลุงศรีสุวรรณจันยา พอโอกาสมาเท่านั้นแหละแกรีบโพสต์ขึ้นมาเลยบอกว่าพอสอร่ำไห้ถูกจ้องจับสึกจนป่านชนี้เนี่ยยังไม่รู้อีกแล้วว่าผิดอะไร บอกว่าหลวงพี่สมปองเนี่ยจนป่านนี้แล้วยังไม่รู้ตัวอีกว่าตัวเองผิดอะไร รู้จักภาษิตภาษาละตินทางกฎหมายไหมว่ากรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาอืม พร้อมกับท่าเอกลักษณ์ประจำตัวชี้นิ้วขึ้นฟ้านี่ไงคุณที่มาที่ไปของท่าชี้นิ้วขึ้นฟ้า นี่ไงที่แกใช้อยู่ประจำเนี่ยมาจากนี่เลยกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาอืม ส่วนลุงกนกเนี่ยแกก็ไม่ธรรมดาแกไป ถอดถ้อยคำของท่านพระอาจารย์มหาสมปองเอามาโพสต์แล้วก็บอกว่า คงตะบะแตกจริงๆนั่นแหละถึงหลุดคำอะไรต่อมิอะไรหลายคำหลุดจากอารมณ์ที่หลุด ยังไงวะหลุดจากอารมณ์ที่หลุด ภาพลักษณ์เนี่ยก็พังอีกตามเคย ก็น่าสงสารท่านนะ แต่อยากถามแค่ประโยคเดียว ทำไมพระรูปอื่นไม่เป็นแล้วแกก็ได้โพสต์ขึ้นมาอีกบอกว่า เขาจะรู้จักไหม หมายถึงท่านพระอาจารย์มหาสมปองนะ เขาจะรู้จักไหมพระเจ้าอโศกมหาราช ชี้หน้าด่า คน เด็กวัยรุ่นสมัยนี้บอกว่าพวกมึงเนี่ยจะอินอะไรกันนักกันหนากับหกตุลาทำยังกับว่ามึงนี่เกิดในยุคนั้นนี่ พระเจ้าอโศกมหาราชเลยมึง หนักกว่าหกตุลาอีก รู้ไหมพุทธบริษัทสี่มีอะไรแล้วรู้หรือเปล่าพระจริงๆเป็นอย่างไร พระจริงๆเป็นอย่างลุงสุวิทย์ สุดท้ายเนี่ยคุณคิดว่า มีกลุ่มองค์กรหรือว่ากลุ่มบุคคลใดหรือว่าใคร ที่ กดดันให้ท่านพระอาจารย์เนี่ยสึกอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ที่ผ่านมาด้วย คุณคิดว่า องค์กรใด กลุ่มบุคคลไหนหรือว่าใคร ในบ้านเราเนี่ย มีอยู่กลุ่มเดียวเท่านั้นแหละคุณใช่ไหม ที่เขาถือตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนดีเลิศประเสริฐศรีกว่าใครรักชาติศาสนาและก็สถาบันมากกว่าใครแต่ไม่ยอมไปนิพพาน เวลาเขาไม่พอใจใครเขาก็ไล่คนนั้นออกนอกประเทศ เวลาไม่พอใจใครเขาก็วิ่งไปฟ้องคนนั้น เวลาเขาไม่พอใจพระรูปไหนเขาก็ไล่ไปสึก แม้แต่ขนาดเขาไม่พอใจ เฟซบุ๊ก เขาก็ยังไปประท้วง เฟซบุ๊ก ผ่าน เฟซบุ๊ก แล้วก็ด้วยการโพสต์ เฟซบุ๊ก แต่ว่าองค์กรเขาไม่ธรรมดานะคุณ แม้แต่ป้าที่วิ่งไปฟ้องหนึ่งหนึ่งสองคนนู้นคนนั้นคนนี้อยู่ตลอดเวลาเนี่ย ที่ป้าแกบอกว่าแกทำด้วยใจ แกทำด้วยความรักชาติศาสนาแล้วก็สถาบันนะ ทำด้วยใจไม่หวังอะไรตอบแทนแต่เงินเดือน สองหมื่น นี่ยังไม่รวมกับค่าที่เวลาไปฟ้องคดีสำเร็จด้วยนะ ได้ตั้งหากอีกทำด้วยใจแต่ได้เดือนละ สองหมื่น เยอะกว่ากูอีกกูทำงานอยู่ตลอดทั้งวันเป็นงานที่ไม่ต้องไปวิ่งไปฟ้องใครทำงานด้วยความสุจริตใจกูยังไม่ได้ถึง สองหมื่น เลย นะแล้วก็ไม่กี่วันที่ผ่านมา คุณไม่เห็นเหรอ ช่องห้าดึงพิธีกรเข้ามาเสริมทัพ ส่วน ช่องนี้ก็ กรมประชาสัมพันธ์ให้เงินสนับสนุนคุณเห็นไหมว่า เขาทำงานกันอย่างเป็นระบบแล้วคุณเข้าไปดูในแฟนเพจเขาสิ มันไม่ใช่เพิ่งมีด้วยมันมีมานานแล้ว พอสอสึกไปเถอะไอ้โหลนสึกไปเถอะไอ้เหี้ยสึกไปเถอะไอ้สัตว์สึกไปเถอะไอ้อลัชชีเต็มหน้าเฟซแทบทุกวัน นะแต่ว่าผมเนี่ยจะไม่พูดถึงพวกนี้นะฮะเพราะว่ามันหยาบคาย มัน ไม่เข้ากับหน้าตา แต่ที่ผมจะพูดก็คือผมรวบรวม เอาเรื่องที่เขาโพสต์กันเนี่ยเป็นรวบรวมมานะแล้วก็มาพูดให้ฟัง นะฮะโดยเฉพาะเรื่องที่ ท่านพระอาจารย์แกร้องไห้ พอเห็นท่านพระอาจารย์ร้องไห้ออกมาปุ๊บมาเลยร้องไห้หาพ่อเธอหรือ ถากถางถมถุยใหญ่เลย นะเอ้า พระเขาก็มีหัวใจ ไม่ให้เขาร้องไห้จะให้เขาอะไร นะจะให้เขาร้องแรปเหรอ แม้แต่ในสมัยพุทธกาลตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน คุณไปอ่านดูในธรรมบทสิ พระอานนท์นี่แอบไปร้องไห้ นะ พระสงฆ์พระอรหันต์พระขีณาสพ รวมถึงโอ้โหเยอะแยะไปหมดต่างพากันหลั่งน้ำตาเศร้าโศกเสียใจร้องไห้ ธรรมบทมีไปอ่านดู นะเรื่องความรู้สึกเรื่องความเสียใจ นะประเด็นเรื่องร้องไห้ผ่านไปประเด็นเรื่องกูมึงผ่านมาบอกโอ้โหเป็นถึงระดับพระมหาปรริญญาแม้เวลาอารมณ์หลุดออกมาแล้วกูมึงเลย ไปดูหลวงพ่อคูณสิ หลวงพ่อคูณพูดว่ายังไง หลวงพ่อคูณพูดว่ายังไง ไปดูหลวงพ่อพุทธทาสสิ หลวงพ่อพุทธทาสเวลาโพสต์เวลาอะไรโพสต์ยังไง พูดยังไง ถ้ามึงไม่เชื่อกูเนี่ย รับรองมึงได้วันนี้เลยล่ะลูกหลานเอ้ยเชื่อกูเถอะ อย่าไปคึกคะนองคึกคะนองคือความพินาศ ความประมาทคือความชิบหายคึกคะนองไปก็เจ็บตัวเป่าจนคาราบาวนี่ เอาไปออกเหรียญหลวงพ่อคูณ นะฮะของแท้ต้องเหยียบกล่องไม่ขีด นี่ก็คือเรื่องศัพท์ที่พูดกูมึง นะฮะเห็นมองว่าบอกว่าพูดคำหยาบแล้วก็มาเรื่องการรับปัจจัย บางคนบอกว่าการรับปัจจัยเนี่ยตามพระธรรมวินัยพระไม่ควรรับปัจจัย ถ้ามึงจะพูดบอกว่าสองพศไม่ควรรับปัจจัยมึงต้องไปว่าตั้งแต่พระเถระผู้ใหญ่ตั้งแต่ สมเด็จพระสังฆราชลงมาเลย ใช่ไหม ตั้งแต่สมเด็จพระสังฆราชลงมาเนี่ยมีเงินเดือนประจำตำแหน่ง พระเถระผู้ใหญ่เจ้าคณะแขวงเจ้าคณะภาคเจ้าคณะเขตเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล พระปลัดพระเลขาอะไรโอ้สารพงสารพัดมีตำนงตำแหน่งมีเงินเดือนประจำตำแหน่งกันทั้งนั้น ถ้าอยากให้ศาสนาสะอาดบริสุทธิ์ คุณก็ต้องไปเรียกร้องตั้งแต่พระเถระผู้ใหญ่ไม่ใช่มาเจาะจงแค่พศ ท่านพระอาจารย์มหาสมปองแล้วก็ท่านพระอาจารย์มหาไพรวัลย์เท่านั้นเข้าใจไหมนะครับเพราะฉะนั้น อี พี นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับแล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ